คุณผู้ชมคะเตือนภัยกันหน่อยค่ะสาวๆที่อยู่ห้องพักคนเดียวเนี่ยระมัดระวังปิดห้องทุกอย่างทำให้เรียบร้อยเอาไว้นะคะเพราะว่าที่สงขลาค่ะเป็นหญิงสาววัย 18 ปีเธออยู่ห้องพักคนเดียวแต่ว่าเธอถูกชายแปลกหน้างัดห้องเข้ามาหวังจะขืนใจแต่เธอนั้นตั้งสติฮึดสู้จนสุดท้ายคนร้ายยอมล่าถอยค่ะ กล้องวงจรปิดบันทึกภาพชายวัยรุ่นสวมหมวกแก๊ปท้ายทอยมีรอยสักเลข 9 ไทยพยายามจะโจรกรรมรถจักรยานยนต์ที่อยู่ชั้นล่างของหอพักพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเมื่อช่วงกลางดึกของวันที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมา จากนั้นนายคนนี้เดินขึ้นไปที่ชั้น 2 แต่กล้องวงจรปิดไม่สามารถบันทึกภาพที่เกิดขึ้นได้นะคะผ่านไปพักใหญ่วัยรุ่นชายคนเดิมกลับลงมาด้วยท่าทีลุกลี้ลุกลนค่ะรีบสวมรองเท้าหยิบของบางอย่างแล้วก็ออกไปอย่างรวดเร็ว หลังเกิดเหตุหญิงสาววัย 18 ปีซึ่งเธอเนี่ยพักอยู่คนเดียวในห้องพักชั้น 2 แจ้งค่ะบอกว่ามีคนร้ายงัดห้องเข้าไปหวังจะกระทำอนาจารและขืนใจแต่เธอฮึดสู้ทำให้รอดมาได้ค่ะ
หนูก็กรี๊ดกรี๊ดออกไปแล้วเขาก็เอามืออุดปากหนูไว้ หนูก็เลยใช้มือ ที่เขาปล่อยข้อมือหนูไปแล้วหนูบีบคอเขา บีบสุดแรงเลยค่ะ แล้วเขาก็เลยยอม แล้วหนูก็พลิกตัวขึ้นมาแล้วหนูก็บอกให้เขาออกไป
ผู้เสียหายเล่าแบบนี้ค่ะบอกว่าระหว่างที่คนร้ายเนี่ยกำลังจะออกจากห้องไปเธอเนี่ยรีบวิ่งไปเปิดไฟอยากจะเห็นหน้าแต่คนร้ายไหวตัวทันดึงผ้าม่านมาบังไว้ก่อนจะวิ่งหนีไป ล่าสุดผู้กำกับการสภ.หาดใหญ่สั่งการให้เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปเก็บหลักฐานของคนร้ายนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดรวมไปถึงแกะรอยเส้นทางที่คนร้ายใช้หลบหนีเพื่อติดตามจับตัวมาดำเนินคดีต่อไปซึ่งภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยเห็นใบหน้าและรูปพรรณของคนร้ายอย่างชัดเจนที่บริเวณชั้นล่างตอนที่ก่อเหตุขโมยรถจักรยานยนต์เนี่ยแหละค่ะ
นี่ น่าจะจับตัวได้ไม่ยากแล้วครับ
ค่ะ